พี่ขอโทษนะ พี่จะยกเลิกงานแต่งอะ
อะไรนะ พี่ไฟแต่ว่าการงานแต่งเราก็แจกไปหมดแล้วอะทำไมพี่ถึงจะยกเลิกอะมันเป็นเพราะอะไรอะ
พี่ทนไม่ไหวแล้วอะ พี่ทนพฤติกรรมของหนูไม่ไหวแล้วจริงๆนะ ปกติหนูหน้าสดยังไงพี่ไม่เคยว่าเลยนะแต่ตอนไปเจอพ่อแม่พี่อะหนูควรแต่งหน้าหน่อยปะ แม่พี่บอกว่าหนูไม่คู่ควรกับพี่แล้วอะ
แต่หนูก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่พี่มาจีบแล้วนะ
ก็ตอนนั้นพี่อยากไงพี่อยากได้หนูอะแต่ตอนนี้พี่เบื่อแล้วตามนั้นแหละขอให้หนูเจอคนที่ดีนะ
พี่ไฟพี่ไฟ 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 ขอโทษนะคะ อ้าวคุณ
คุณนี่เองอะ
เฮ้ยดูผู้ชายคนนั้นดิเพิ่งขอผู้หญิงแต่งงานผู้หญิงปฏิเสธว่ะวาย
โหมันหล่อไม่เท่าพี่หรอกน้องเอ้ย
คุณ คุณทำของตกค่ะ นี่คุณอย่าเพิ่งท้อนะคะคุณหล่อขนาดเนี้ยฉันเชื่อว่าสักวันอ่ะคุณจะเจอผู้หญิงที่คู่ควรกับคุณสู้ๆนะคะ ฉันไปละ
ขอบคุณครับ ไปดีกว่า
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ฮัลโหลค่ะแม่
แกไปทำอีท่าไหนฮะเขาถึงได้ยกเลิกงานแต่งได้
มันไม่ใช่ความผิดหนูนะคะแม่มันเป็นเพราะพี่เขา
ไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้นเลยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของแกคนเดียวถ้าไม่ใช่แล้วเขาจะยกเลิกได้ไง
แม่นี่แม่จะเชื่อหนูสักครั้งไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่รู้แหละ พรุ่งนี้แม่จะนัดบอร์ดให้แกใหม่
เอ้ยแม่ไม่เอานะคะ
อยู่บ้านแม่ก็ต้องเชื่อฟังแม่สิไม่งั้นก็ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกเลย
ได้ค่ะ
อืม คุณจะไปไหนอะ ไปเที่ยวเหรอ
โอ้ถ้าได้ไปเที่ยวก็คงจะดีอะสิโดนไล่ออกจากบ้านต่างหากก็เลยต้องมาเป็นคนเล่ร่อนอยู่แบบนี้ไง
งั้นไปอยู่บ้านผมก่อนไหมล่ะ
นี่ถึงฉันจะไม่มีที่อยู่อะแต่ไม่ใช่ว่าฉันจะเป็นคนใจง่ายหรอกนะ โอ้โห
บ้านหลังเนี้ยผมไม่ค่อยได้กลับมาอยู่อะแต่มีหลายห้องนะถ้าปล่อยไว้เฉยๆผมก็เสียดายอะ
เราก็เจอกันแค่ครั้งสองครั้งเองอะคุณยังช่วยฉันไว้ขนาดนี้ ฉันรู้สึกเกรงใจคุณจังเลย
อุ๊ยถ้าคุณเกรงใจคุณจ่ายค่าเช่าก็ได้นะช่วงนี้กำลังช็อตเลยอะ
เอ่อแหม คุณนี่รับมุกเร็วจังเลยนะคะ งั้นฉันไม่เกรงใจคุณแล้วดีกว่า
โอเคห้องคุณอยู่ข้างบนฝั่งซ้ายนะส่วนห้องผมอยู่ฝั่งขวา
ขอบใจนะ
โอเคครับ
ครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับ
ครับผม
ไปผมไปส่งใช่ครับ
นี่ตั๊กฉันว่าเธอต้องเตรียมตัวหน่อยนะ เพราะไม่มีไอ้หน้าหล่อเนี่ยคอยเป็นแบ็คป้องกันแล้วอะตำแหน่งผู้จัดการที่เธอจะเข้าชิงกับฉันอะคงไม่ได้เป็นง่ายๆหรอก เพราะว่ามันต้องเป็นของฉัน
คือน่าจะซ้อมบทละครกันนะครับผมพนักงานผู้หญิงที่นี่ก็แบบนี้แหละชอบเมาท์มอยเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เองนะครับ นี่งานการไม่มีทำกันเรื่องไงไปทำงานไป
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ฉันก็คงสู้ใครไม่ได้ อย่างที่เขาพูดจริงๆนั่นแหละ
โดนว่าแค่นี้คุณก็ถอยแล้วเหรอ มันง่ายไปหน่อยไหมอ่ะ คุณต้องเอาความสำเร็จไปตบหน้าเขาสิ โดยการแย่งชิงตำแหน่งผู้จัดการมาให้ได้ ผมเชื่อนะ ว่าคุณทำได้อะ สู้ๆนะครับ เซอร์ไพรส์
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง พอจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นบ้างไหม
นี่คุณนึกยังไงซื้อน้ำหอมให้ฉันน่ะ
ก็ เผื่อบางทีคุณได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้แล้วคุณอาจจะ คิดถึงผมบ้างไง ฮัลโหล
นี่ฉันมีข่าวดีจะบอกนายด้วยนะ ฉันได้ตำแหน่งผู้จัดการแล้ว
จริงเหรอ ยินดีด้วยนะ
เดี๋ยววันนี้เลิกงานแล้วอ่ะเราไปฉลองกันนะ วันนี้ฉันเลี้ยงนายเอง
ได้สิ
ฉันมีอะไรจะบอก
นี่บอส มึงอย่าบอกนะว่าวันนั้นที่มึงฉีกสัญญาคู่ค้าเพราะผู้หญิงคนนี้
โอ๊ย ดูดิ ไม่แปลกใจเลยทำไมผู้ชายขอยกเลิกงานแต่งอะ
พี่ไฟพี่ไฟ
สภาพ ว่าไหมคะคุณบอส คุณบอสคะเดี๋ยวสิคะ คุณบอสจะไปไหนเรายังคุยเรื่องสัญญากันไม่เสร็จเลยนะคะ
ผมไม่มีทางเซ็นสัญญากับคุณแน่นอน ผมไม่ชอบคนที่ตัดสินคนอื่นจากภายนอก
เดี๋ยวสิคะคุณบอส คุณบอสคะ
เนี่ย มันคุ้มเหรอวะ
คุ้มสิ
ขอโทษนะ สัญญาพี่จะไม่ทำอีกแล้วนะครับ
ขอโทษนะคะ คุณคือคนที่ป้าสีนัดมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นายหายไปไหนมา ทำไมฉันโทรไปถึงไม่รับ โอ้ย ขอโทษนะ มันสายไปละ หนูมีคนที่หนูชอบแล้ว
ใครอะ
พี่ไม่ต้องรู้หรอก
ที่รักเดี๋ยวก่อน
ต่อไปเนี้ย นายห้ามหายไปไหนอีกนะ
ครับ